ศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินี เวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์เสาร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament การค้นหาแชมป์มวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์แสงเทียนเอกเมืองนนท์ขุนเข่าวัวชนดาวรุ่งจากสงขลาอุสเทียลิสขุนศอกจอมขมังเวทจากกัมพูชาอวาสเบลกอุสโตนาลีเยฟกำปั้นมรณะจากอุซเบกิสถานโทมัสแวนนิดเนเทนน้ำหอมแข้งโหดจากฝรั่งเศสร่วมด้วยยกเพชรขนมจีนหม้อเพลงวิภาหกสิบมวยจอมฝีมือดีกรีแชมป์จากร้อยเอ็ดดวลนักรบแม็กซ์ยาแพทริกซาน่าจากฮังการีและรถถังเมืองนนท์ขวัญข้าวพ่อเมืองเพชรดาวรุ่งพันเดือดพบกับสายสังหารฟ้าใสอยุทธชัยจากบุรีรัมย์พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยลุ้นระทึกทุกวินาทีลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ช่องแปดร่วมกับเมตาพาร์คถ่ายทอดสดเสาร์นี้หกโมงเย็นเป็นต้นไป Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ